สวัสดีครับยายน้อยครับ
สวัสดีจ้า
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมก็อยู่ที่บ้านของคุณยายน้อยครับแล้วก็อยู่กับคุณยายครับ มาตามต่อแนวทางความฝันของคุณยายน้อยครับงวดของวันที่หนึ่งเมษายนหกเจ็ดเนาะครับคุณยายครับ
จ้าจ้า
ครับ สลับในงวดที่ผ่านมาครับเลขของคุณยายกับเขาเจ็ดแปดแปดเจ็ดครับที่คุณยายฝันเห็นเลข
ในข้องู
ในคองูใหญ่เนาะแล้วคุณยายตีตัวเลขเพิ่มเติมให้คือแปดเจ็ดเจ็ดแปดครับท่านผู้ชมครับ
จ้า
เดี๋ยวในงวดนี้ครับเอามาฟังเบิ่งน้ำกันครับว่าคุณยายน้อยฝันได้ตัวเลขอ่า มาฝากท่านผู้ชม ได้เป็นตัวไหนครับแล้วก็ฝันว่าจังไดเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
ครับอ่าคุณยายน้อยฝันที่สิมาเว้าสู่อ่าลูกหลานฟังนี่คุณยายน้อยฝันได้จักมือแล้วครับผม
ฝันขึ้นบ้านนี่
อ๋อกับพึ่งฝันเนาะ
จ้า
ครับครับอ่าเดี๋ยวถ้าจังใดให้คุณยายน้อยเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังเนี่ยครับ
ยายฝันว่าไปงานศพ
ครับผม
ไปงานศพนั่นแห่ศพไปวัดไปไปเมน บัดนี้มันมีสองศพไอ้เขาแห่ไปน่ะมันเฮี้ยงกัน สองศพไปแห่ไปอุ้ยคนหลายแห้งรถก็หลาย
เขาใส่โล่งไปมั้ยครับ
จ้าแต่ไอ้รถแห่โลงศพนั่นคือรถนั่นแหละรถพวกเขานั่นละรถพวกที่เขาเคยมา
อ๋อ
รับศพรับหยังเอาโลงเอาหยังมาให้น่ะนะ
ครับ
ไอ้อยู่อันรถคันที่แห่ศพนั่นบัดนี้ก็พวกเต้าบ้านพวกแขกก็หลายแห่กันไป พอดีไปไปหอดวัด ไปหอดเมน เพิ่นก็เอาศพนั่นขึ้นไปในเมน
ครับ
ขึ้นไปในเมนกับเพิ่นก็เฮี้ยงกันไว้สองอัน อยู่หนาอัน มองเพิ่นที่ซุกเขาเมนนั่นล่ะ
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็เปิดโลงศพออก เปิดโลงศพออก เห็นเลข
ครับ
ในฝาโลง
อืม
บัดนี้ยายก็ว่ายายสิขึ้นไปล้างน้ำหน้าศพคือกัน
ครับ
กับบ่ทันได้ล้างดอก บัดนี้ผู้เพิ่นเปิดนั่นเพิ่นว่า เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อนี่เลขเพิ่นว่าเลขในฝาโลง
ครับ
ยายก็เลยเบิ่ง ยายก็โลงที่แรกนั่นยายเห็น เจ็ดสามห้าแล้วก็สี่ห้า
ครับ
บัดนี้ไอ้โลงที่สองที่เฮี้ยงกันอยู่นั่น ก็เห็นเก้าหกก็ศูนย์แปด
อ๋อครับ
เลขฝาโลงเพิ่น
ครับครับ
วันนี้เพิ่นก็พากันเบิงพากันอันคนก็หลายเนาะเบิงแล้วยายก็ลงมา ฝันบ่ยาวดอก
ครับ
ลงมายายก็เลยว่าเมื่อปั๊บขึ้นโอ้ได้เลข เลขฝาโลงสองแต่ว่ามันมีสองโลง
ครับ
มันสิมีสองบ่
อืมก็บ่แน่เนาะคุณยาย
หรือว่าสิสองศูนย์บ่
สองศูนย์เออสองศูนย์นั่นอีกตัวหนึ่งเนาะคุณยาย
สองศูนย์นี่เป็นไปได้เลย
ครับครับ
สองว่ายายว่าอาจจะมีมีสองมีศูนย์ว่าพอตายมันก็ศูนย์อยู่แหละ
ครับ อ่าสองศูนย์นี่คือคุณยายตีเพิ่มเติมให้เนาะ
จ้าสงสัย
ครับครับแต่เลขที่คุณยายน้อยเห็นเอ่อ
เห็นในฝาโลงนี่ละ
ในฝาโลงนี่ครับท่านผู้ชมเจ็ดสามห้ากับสี่ห้า
จ้า จ้า
โลงที่หนึ่ง
ลงที่หนึ่ง
ครับส่วนโลงที่สองก็จะเห็นเลขเก้าหกกับศูนย์แปด
จ้า
ครับแล้วคุณยายว่าอ่ามันมีสองศพเขาเอาศพเนี่ยเรียงกันไว้ครับท่านผู้ชมครับ
จ้า
อ่าบ่แน่อาจจะเป็นสอง
คุณเอาเฮียงกันไว้ สองศูนย์แต่ว่ายายคิดว่าสิมีสองมีศูนย์บ่
สองศูนย์ก็ได้ ครับ ครับเพราะว่าฝันฝันของคุณยายน้อยนี่ก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่เนาะครับ
จ้าจ้า
ให้ตีเพิ่มเติมอีกอยู่ครับ
จ้า
แต่เฮาเน้นเฮาก็เน้นเอาตัวเลขที่เฮาเห็นแหละเนาะครับ
แมน
ครับ
เอาตัวเห็นนี่อยู่ในฝาโลง
ครับ คือเลขที่คุณยายเห็นนี่คุณยายจำได้แม่นเลยแม่นบ่ครับ
จำได้แม่นเลยหูเมื่อคืนจดไว้เลย
จดใส่กระดาษน้อยไว้
นี่แหละจดใส่กระดาษหน่อยไว้เลยนี่
ครับนี่ครับคุณยายจดไว้ครับ
เพราะว่ามันเป็นคนมักลืมนะ
ครับนี่ครับท่านผู้ชมแต่คุณยาย คุณยายให้ผมลอกให้ครับลอกให้ใส่กระดาษแผ่นนี้ให้ครับ
จ้า
อันนี้คือฝันของคุณยายน้อยครับท่านผู้ชมครับ ถ้ามักนำก็แคปหน้าจอเก็บไว้เนาะคุณยายเนาะ
จ้าจ้า
ครับ อ่าลงที่หนึ่ง เจ็ดสามห้าครับก็อย่าลืมตัดเล่นด้วยครับสลับเลขสามตัวถ้าตัดก็จะเป็นเจ็ดสาม
เจ็ด
เจ็ดห้าสามห้าครับ
ห้า สามเจ็ด
แล้วก็สี่ห้าครับท่านผู้ชมครับ
อืม
อ่าแล้วก็ ลงที่สองเห็นเลข
เก้าหก
เก้าหกกับศูนย์แปดเนาะคุณยายครับ
ศูนย์แปด จ้า
แล้วก็ตีเพิ่มเติมให้คือสองศูนย์
สองศูนย์นี่เห็นมันมันมันสองศพเฮียงกัน
ครับ
เพราะว่าคิดว่าใต้อาจเป็นศูนย์แล้วก็โล่งก็สองอยู่แล้ว
อืม ครับ อืม
อาจจะเป็นไปได้
ไอ้คุณยายครับไอ้คนที่ตายนี่คุณยายรู้จักเพิ่นบ่
บ่บ่ฮู้
อ๋อในความฝันนี่บ่รู้จักเพิ่นเลย
บ่ฮู้แต่ว่าฮู้แต่ว่าเขาแห่โลงศพนั่นไปวัดก็เลยไปนำเขา
ครับ
แห่ส่งสการเขาว่ายังไงนะบ้านเฮาเอิ้นส่งสการ
ครับครับ ครับ
เลยไปนำเขาส่งเขา
อืมเขาบ่บ่ทันได้เผาคุณยายก็ตื่นก่อนเนาะ ครับ
ยังบ่ทันได้เผา
อืมวัดนี้เป็นวัดอ่าทางใดครับ
คิดว่าอยู่นี่แหละวัดบ้านเฮานี่
อ๋อครับครับแต่เฮาบ่รู้ว่าเป็นศพผู้ใดบ่รู้ว่า
บ่ฮู้ว่าศพไผ
อ่า บ่รู้ว่า อ่า คนที่ตายนั้นเป็นผู้ใดเนาะ
จ้ะแต่คิดว่าคันเบิ่งเบิ่งแค่สงสัยในฝันน่ะก็คิดว่าบ่แม่นคนบ้านเฮาแต่ว่าเขาแห่มาไปไปเมรุนั่นเขาแห่ เขาแห่มาแต่ไสก็บ่ฮู้ก็จังไดไปร่วมเขาน่ะ
ครับ ฝัน
บ่แม่นคนบ้านเฮา
ครับ ในความฝันฝันแบบนี้คุณยายว่าเป็นฝันดีบ่ครับ
ฝันดีคันฝันว่าได้ไปเผาศพนี่ฝันฝันเห็นพระหนึ่งฝันว่าไปเผาศพนี่หนึ่งดีอยู่
อืม
อืม
ครับครับตามอ่าตามความเชื่อของคุณยายคือคุณยายว่าเป็นฝันดี
จ้า
ครับไอ้ที่ผ่านมาเคยฝันลักษณะแบบนี้บ่ครับคุณยาย
เคยฝันอยู่แต่ว่า มันจังไดล่ะฝันก็ไปเห็นแต่บ้านอื่นเขาแห่นะแต่ว่าไปเห็นแต่ว่าบ่ได้ไปนำเขา
อ๋อ ครับครับ
แต่ตัวนี้มันได้ไปนำเขาไปส่งเขาฮอดวัดพุ่น
ครับ แล้วก็เห็นเลขนำเนาะ
เห็นเลขนี่ล่ะเพิ่นไปเปิดฝาโลงให้เบิ่ง
อืม ครับ ปริศนาก็อยู่ที่ว่ามันมีสองศพเนาะคุณยายเนาะ
สองศพเฮียงกัน
แล้วก็ใส่โลงสี่เหลี่ยมไว้
จ้า
ครับ หรือสิเป็นสี่สองศูนย์บ่เนาะ ให้ท่านผู้ชมซอยตีซอยแก้เบิ่ง
ก็นั่นติละซอยตีเนี่ยมันสิเป็นสี่สองศูนย์บ่หรือจังใด
ครับ เพราะว่าโลงก็สี่แล้วก็ศพอยู่ในนั้นก็มีสองศพ
สองศพ
ครับ แต่อยู่คนละโลงเนาะคุณยายเนาะ
คนละโลงแต่ว่าเขาเอาติดกันไปจังซี่เฮียงกันเลย
ติดกันไว้ ครับหรือว่าสองสองศูนย์ก็บ่รู้
ก็นั่นติล่ะ
คือคืออันนี้ผมอ่าเว้าจากอ่าอ่าปริศนาของความฝันของคุณยายครับท่านผู้ชมก็ให้ซอยกันตีซอยกันวิเคราะห์เบิ่ง
แมนอยู่ จ้ะ
ว่าบางครั้งมันอาจสิบ่มาตัวเลขที่เฮาเห็นก็ได้เนาะคุณยายเนาะ
แมนอยู่
ครับ แต่ในรอบนี้ตัวเลขที่คุณยายเห็นนะครับ เห็นอยู่ฝาโลงนะครับ คนละคนละฝาครับ และตัวเลขก็
คนละฝา
ตัวเลขก็อีกฝาหนึ่งเป็นเลขสามตัวกับสองตัว
อืม
ส่วนอีกอีกฝาโลงหนึ่งเห็นเลขแค่สองหางคือเป็นเลขสองตัวเนาะคุณยายเนาะครับก็โอเคครับก็มีประมาณนี้เนาะคุณยายเนาะครับ
จ้า จ้าจ้า
ครับท่านผู้ชมครับสรุปแล้วก็คือว่าในงวดนี้คุณยายน้อย
สี่สองศูนย์
ฝันว่าได้ไป อ่าแห่ศพไปเผาครับ แล้วก็เขาก็เปิดฝาโลงมาให้ดูครับอ่าเพื่อเพื่อที่จะให้คนไปอ่าล้างหน้าศพเนาะคุณยายเนาะ
จ้าจ้า
ครับ แล้วคุณยายก็เห็นเลขที่ฝาโลงครับโลงมีอยู่สองูสองโลงครับท่านผู้ชม
เขาเปิดออกให้ด
เห็นเลขเจ็ดสามห้ากับสี่ห้าในโลงแรกครับ ที่ฝาโลงแรก แล้วก็เขาก็เปิดฝาโลงที่สองครับ คุณยายน้อยเห็นเลขเก้าหกกับศูนย์แปดครับท่านผู้ชม ตีตัวเลขเพิ่มเติมให้คือสองศูนย์ครับ
จ้า
ก็แนวทางความฝันของคุณยายน้อยน้อยก็จะมีตัวเลขอยู่ประมาณนี้ครับ
จ้า
ถ้าท่านผู้ชมท่านใดชอบด้วยก็แคปหน้าจอเก็บไว้เปรียบเทียบกับแนวทางตัวเลขของตัวเองที่ได้มาดูครับท่านผู้ชมครับ
จ้า
อ่าผมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีเฮงรวยๆครับ แล้วก็ขอบคุณคุณยายมากๆ ที่มาเล่าแนวทางให้ฟังเนาะคุณยายเนาะ
จ้าขอให้รวยทุกคนเถอะ
ครับคุณยายอวยพรให้ลูกหลานนะครับผม
สาธุขอให้รวยขอให้รวย
สาธุครับ
ขอให้เลขเด็กเขาสาธุ